สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ปีใหม่ปีเก่า ก็ เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา อันนี้แนะนำวิธีหมักดิน หมักดินด้วย พืชสดอะไรเงี้ย นะวิธีหมักดินของเราก็ไม่ยากเลย ไปตัดแต่งนู่นนี่เนี่ยตัดแต่งนะ ตัดแต่ง กิ่งไม้ตัดแต่งต้นไม้ อะไรก็แล้วแต่อันนี้รื้อ กระชายออก นะแล้วเราก็ เอาดินเก่าพวกนี้น่ะเราสามารถเอามาหมัก แล้วก็ทำให้ เติมธาตุอาหารให้ดินแล้วก็ปลูกนู่นนี่นี่นั่นได้อีกเยอะแยะตะแปะเป็นลม อยากปลูกอะไรก็ปลูก ก่อนอื่นที่ตอนนั้น เราเทออกมาใช่ป่ะ แล้วก็เอามะพร้าวสับรอง มะพร้าวสับเล็กใหญ่ได้หมดนะแต่ถ้าเป็นใหญ่ๆเป็นกาบมะพร้าวยิ่งดีนะถ้าเป็นกาบมะพร้าวกาบใหญ่ๆยิ่งดีเลยเขาจะย่อยสลายยาก รองก้นเพื่อรักษาความชื้นแล้วก็เวลาเติมปุ๋ยเติมน้ำหมัก ตัวนี้มันจะดูด ธาตุอาหารน้ำหมักเอาไว้เก็บเอาไว้ให้ต้นไม้ต้นพืชเรากิน นะจ๊ะ เนี่ย ขาเดี๋ยว พอดีแม่น้องไอ เอาของขวัญปีใหม่มาให้เรา เห็นเพื่อนบ้านที่น่ารักของพวกเราจะเป็นอย่างนี้แหละจ้ะอยู่ด้วยกันไปจนกว่า เราจะ หมดอายุไข จากกันไปข้างหนึ่ง เรามีเพื่อนบ้านน่ารักนะ พี่น้องพี่หนุ่ยพี่แม่น้องไอเนี่ยโอ้ย เรามีเพื่อนบ้านที่น่ารักรอบบ้านเลย เอามาต่อ นี่เมื่อกี้เราบอกอะไรป่ะเนี่ยเอานี่รองไว้ก่อนนะ มะพร้าวสับรองตะกร้าไว้ก่อนอันนี้ที่เราลากออกมานู่น นี่ลากออกมา แล้วเราก็จะ นี่เราตัดแต่งพวกผักปลังด้วย เห็นป่ะถ้าเรากินไม่ทัน เนี่ยผักปลังตัดปักชำง่ายมากเลย ตัดแล้วก็ทิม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  ไม่ต้องตัดใต้คอแล้วจิ้มเข้าไปรากเขางอกมา เอามาใส่นี้ นี่ มาใส่แบบนี้นะ อันนี้เราทำให้ดูก่อน เสร็จแล้วทำยังไงต่อใส่ไปให้เต็มๆนั่นแหละ แล้วก็เอาน้ำหมัก นี่ตักเลย อันนี้วันนั้นใส่นั่นไป นี่ ใส่โยเกิร์ต โยเกิร์ตนี่เป็นจุลินทรีย์มีชีวิตนะเนี่ยไปเติมเขา แล้วทำยังไงรู้ไหมนี่ทำแบบนี้ เพื่อให้เขาย่อยสลายเร็วขึ้น นี่ไง เดี๋ยวเราจะเอานั่นมา เอาน้ำหมักเศษอาหารมาใส่แล้วก็เติมแล้วก็รดรอบต้นไม้ต้นพืช เนี่ยแค่นี้ แล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้เขาย่อยสลาย เพราะว่าถ้าเขาโดนดินเดี๋ยวเขาก็จะงอกไง เขาก็จะแบบติดรากใช่ไหม แต่เราต้องการที่จะหมัก เพื่อให้ปลูกนู่นปลูกนี่ไง หมักเพื่อให้มีธาตุอาหารแล้วก็ จะได้ปลูกผักสวนครัวที่เราชอบที่เราต้องการ นี่อันนี้ใบข่านี่ก็เป็นปุ๋ยทุกสิ่งทุกอย่างนะใบไม้พวกเราเห็นป่ะเวลาตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยชั้นดีเพราะอะไรป่ะเพราะเราปลูกแบบปลอดสารไง น้องบีเห็นป่ะ สวยสวยสวยเด่นเป็นสง่านะน้องบีแม่บีปลูกผัก เห็นไหม นั่นคือขมิ้นขาวนะจ๊ะของแม่บีน้องบีปลูกผัก อย่างที่เราเคยบอกแล้วนะถ้าเห็นเราเงียบหายไปอยู่ๆหายไปซะเฉยๆ ใครทักอะไรมาเราไม่ตรงไม่ตอบ ให้ไปถามน้องบีได้ <laughs> ให้ไปถามแม่บีปลูกผักช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะทุกคน เป็นสิ่งที่เราสั่งเสียไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าหายไปเงียบๆน้องบีก็จะมีเบอร์ติดต่อของไอเฮียเรา แล้วก็ไลน์พี่สาวเรา นี่แหละเป็นสิ่งที่เราจะพูดอยู่เสมอชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ นี่เราก็ใส่ในนี้อีกฮะใส่อีก ใส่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 อย่างเงี้ย แล้วก็ พวกเนี้ยดินเก่าพวก เชื่อหรือเปล่าถ้าเขามีรากของกระชายอยู่ นะถ้ามีรากของกระชายอยู่เดี๋ยวมันก็จะงอก ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักอย่างที่บอก นะจ๊ะทุกคน ชีวิตพวกเราไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้ว ถึงเวลามันก็ต้องหยุดพัก พักร่างกาย เวลาหมักดินแล้วปลูกอะไรมันก็จะงามใช่ไหม ดินเดินงามหมดอะ แค่นี้เองไม่มีอะไรมากหมักทิ้งไว้เลย แบบนี้ถ้าจะให้เขาย่อยสลาย หมักจริงๆอ่ะ15 วันเดือนหนึ่งอ่ะดี ปลูกอะไรก็ได้ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วไปลงอีกช่องนึง ช่องต้อมปลูกผักกินเอง ช่องนั้นไม่หวังว่าไม่คาดหวังว่าจะได้ผ่านกฎแล้วนะ ช่องต้อมปลูกผักกินเองอ่ะ 12,000เข้าไปแล้วชั่วโมงอ่ะสะสมอ่ะ แล้วก็ ไอ ผู้ติดตามก็10,000 กว่าเข้าไปแล้ว แต่ยังไม่ผ่านกฎนะ ยัง 3,000 ชั่วโมง พอครบปีถ้าไม่ถึง 4,000 ก็เริ่มนับใหม่ไง เพราะฉะนั้นไม่ได้คาดหวังอะไรอีกต่อไปแล้ว เราไล่ปิด ไล่ปิดช่อง ของเราที่เปิดไว้หลายๆช่องอะ เราไล่ปิดไปเรื่อยๆละ เปิดไว้เยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม สมัยก่อน ใช่ไหมความคิดของเราคือ ตอนนั้นไม่รู้ระบบเท่าไหร่ก็เปิดทิ้งไว้ กะว่าเดี๋ยวมีคนมาดู เดี๋ยวก็คงจะครบ 4,000 ชั่วโมงเอง แล้วก็คงจะได้เหรียญยากครับท่าน ตอนนี้ไล่ปิดช่องที่มันไม่ผ่านกฎนะ ไล่ปิดไล่ปิดไล่ปิด เราไม่ยึดติดอะไรแล้ว จริงๆแต่ที่ทำอยู่ก็คือมันยังใจรักอยู่อะใจรักการปลูกอยู่ใช่ป่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเจ็บป่วยไม่สบาย เราไม่อัดคลิป ใช่ไหม แต่เราก็ยังมาเดินเดินด้อมด้อมมองมอง รดน้ำต้นไม้ของเราไปตามประสา คนที่รักการปลูกอ่ะพอปลูกแล้วมันก็เสพติดการปลูกอยู่แล้ว เดี๋ยวเรา อันนี้ต้องเอาน้ำหมักมาใส่ไว้ตรงนี้แบบนี้ แล้วก็ราดไป เขาจะได้ธาตุอาหาร จะได้ธาตุอาหารจากน้ำหมักเศษอาหาร บ่อยๆมันจะทำให้ต้นพืชต้นผักของเรางาม เริ่มเจริญเติบโตแล้วฟูหมักเห็นป่ะ สะระแหน่นี่ก็ขยาย อันนี้ของสาวอ้อยเนี่ยแตกยอดมัน หวานญี่ปุ่นเนี่ยของสาวมันหวานญี่ปุ่นยอดเขาเอาไปผัดน้ำมันหอยได้นะ อันนี้สะระแหน่ที่เราเด็ดแล้วก็ขยายเด็ดแล้วก็ขยายอยู่อย่างนี้แหละ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเด็ดแล้วก็ขยายอีกเอาข้อให้จมดินนะ เนี่ยพอเขายาวขึ้นมาก็เด็ดอีกแล้วก็จิ้มอีก เข้าใจปะ เด็ดไปแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆให้มันเต็มกระถางเนี่ย เดี๋ยวของสาวอ้อยนี่บุปผาปลูกผักสวนครัวเราอาจจะต้องย้าย อันนี้เอาพริกมาหวานๆโรยไว้ โหนี่งามมากเลยนะเนี่ยเราว่าจะเลี้ยงเขา ให้เป็นเมล็ดพันธุ์ เนี่ยต้นขึ้นช่ายต้นเนี้ย นี่ เราจะเลี้ยงให้เป็นเมล็ดพันธุ์นะเนี่ย เนี่ยจนกว่าเขาจะเป็นเมล็ดพันธุ์ แต่นี่มันมีอันนี้อยู่ด้วย ที่เราเอามาจิ้มไว้โหระพาโหระพาตัดยอดปักชำได้นะติดง่ายด้วยเนี่ยตัดแล้วก็ทิ่มอีกก็ได้นี่ นี่เป็นเพลี้ยเอาออก อันนี้ขึ้นช่ายจากที่ซื้อจากตลาดมาแล้วมาปักชำ ติดง่ายดีเหมือนกันนะแต่บางทีก็ไม่ติด ส่วนอันนี้ก็เป็นอันนี้ ไม่รู้จะเอาไปปลูกที่ไหนแล้วเนี่ย อันนี้เป็นเมล็ดของส้มจี๊ดนะ นี่ก็ยัง ฮะ
เหรอ
ป๊าป๊ากินอะไรยัง
สวัสดีปีใหม่
ป๊าป๊ากินอะไรยัง
กำลังจะกิน แล้วเดี๋ยวไปตลาดซื้อ
ไปสุกแล้วป่ะดีกว่า ป๊า
ขนมจีน
โอเคดีมากขนมจีนสดนะป๊าป๊า
อย่างเดียว
ซื้อของกงของกินมาด้วยไป <laughs> ซื้อ
ไม่ซื้อแล้ว
ปังโกโจ๊กเจ๊กโจ๊กป๋าเอาโจ๊กมาติดใบก็ได้นะโจ๊ก นี่ของน้องเอ9 ทีละ9เกษตรอินทรีย์สุกแล้ว นี่ อันนี้โดนกินไปละ ว้าย นี่เด็ดก่อนเด็ดก่อนเด็ดก่อน นี่อันนี้ที่ตัดกิ่งปักชำนะของน้องเอ9 ทีละ9เกษตรอินทรีย์ที่ให้มานะเนี่ย นี่ เออ เด็ดก่อนเด็ดก่อน อ้าวพริกโอ้พริกตอนนี้เอาไปหว่านโรยไปเยอะแล้วเดี๋ยวต้องบำรุงหน่อยละ ของน้องเอ9 ทีละ9เกษตรอินทรีย์ให้มานะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยๆทำไปทีละหน่อยสองหน่อยนะ เนี่ยเดี๋ยวทำไปทีละนิดทีละหน่อย อันนี้เป็นหอมแบ่งของอะไรเปล่าของที่ตลาดซื้อมานะที่เป็นต้นๆนะแล้วมาจิ้มๆเนี่ย ถือว่าโอเคนะแต่กอดีด้วย ส่วนของอ้อยอ่ะ ที่ให้มาตอนนั้นน่ะที่ส่งมาให้พี่เนี่ย อ้อยบุผาปลูกผักสวนครัว น่าจะ นี่ที่เหลืออยู่นี่ของอ้อยจำได้ อันนี้จะเป็นของอ้อยนะ หอมบัวเลย อันนี้ตัดแล้วแตกใหม่ เดี๋ยวค่อยๆขยายไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก นี่ของน้องเอ9 ทีละ9เกษตรอินทรีย์ให้มา ทำไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง นี่อ้อยของอ้อยดำสาวน้อยทำสวนนี่ยังไม่ได้ตัดเลย งานเยอะดี เวลาเวียนหัวมึนๆก็พักแค่นั้นเองนอนพักเยอะๆมันก็หายนะ มันก็ดีขึ้น แต่เราก็จะไปตรวจสุขภาพร่างกายเพื่อให้มันชัวร์ๆหน่อย อันนี้ตัดได้นะเพราะว่าข้อมันถี่อ่ะ สาวน้อยทำสวนให้มา นี่เดี๋ยวไอ้นี่ตัดเอาเนี่ยตัดแล้วก็หมกได้อีกเดี๋ยว เนี่ยตัดแล้วก็เอาไปหมกทำสวนได้อีก อันนี้เล็กเดี๋ยวเราก็จะเอาออกละนี่ เนี่ย ตัดแล้วก็ทิ่มส่วนนี้ตัดเอาไปวางเดี๋ยวก็แตกนงแตกหน่อเห็นไหม นี่อ้อยดำอันนี้อ้อยดำที่สำหรับสมุนไพรไปต้มดื่มอันนี้อ้อยดำแบบกินหวานหวาน ไปละ1 2 2มือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ไปตรวจสุขภาพร่างกายนะไปหาหมอตามนัด แล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วย ดำเนินชีวิตให้อยู่ในกรอบของกฎหมายแล้วบั้นปลายมันจะมีความสุข นะจ๊ะ เดี๋ยวลุยต่อ แค่นี้นะ